นิทานเรื่องลาโง่กับสิงโต สิงโตตัวหนึ่งมักคำรามในเวลาออกล่าเหยื่อ ทำให้สัตว์ต่างๆที่ได้ยินหวาดกลัวและวิ่งหนีไป มันจึงคิดหาอุบายใหม่ ด้วยการไปตีสนิทกับลา แล้ววันหนึ่ง สิงโตก็ชวนลาออกไปล่าเหยื่อด้วยกัน
ข้าจะออกไปล่าสัตว์ เจ้าจะไปด้วยกันไหม
เจ้าลาดีใจมาก รับคำอย่างกระตือรือร้น
ไปสิไป ข้าต้องไปแน่ๆ
แล้วสิงโตก็เล่าแผนการให้ลาฟัง
เอาละ เจ้าเข้าไปซ่อนในพงไม้นะ พอมีสัตว์ตัวไหนผ่านมา ก็ร้องให้สุดเสียงเลย
เจ้าลาทำตามที่สิงโตบอกอย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง เมื่อสัตว์ต่างๆได้ยินเสียงของลาแต่ไม่เห็นตัว พวกมันจึงคิดว่าเป็นสิงโตตัวเดิม ก็วิ่งหนีไปอีกทาง ซึ่งสิงโตคอยดักซุ่มอยู่แล้ว ในวันนั้นสิงโตจึงได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ ส่วนลาก็คุยโอ่อย่างภาคภูมิใจว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ เสียงของข้าน่ากลัวมากเลยใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่แล้ว เสียงของเจ้าน่ากลัวยิ่งนัก สัตว์ทุกตัวล้วนวิ่งแต่หนีมาหาข้า ทำให้ข้าได้กินอิ่มหนำสำราญเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
สิงโตก็ได้แต่ยกยอปอปั้นลา ทั้งๆที่รู้ว่าสัตว์ต่างๆนั้นออกวิ่งหนี เพราะนึกว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของสิงโตต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมตกเป็นเครื่องมือของคนฉลาด
นิทานอีสปเรื่องกบกับวัว อบ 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 มีกบน้อยตัวหนึ่งกำลังกระโดดโลดเต้นเล่นอยู่ริมบ่อน้ำ มันเจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง จึงรีบกลับไปเล่าให้พ่อของมันฟัง พ่อจ๋าพ่อจ๋า หนูไปเจอสัตว์ประหลาดมา มันน่ากลัวมาก ตัวมันก็ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ หางยาวๆ แถมมีเขาบนหัวอีกด้วย พ่อกบตอบลูกกบว่า อ๋อ สัตว์ประหลาดที่ลูกเห็นมันคือวัว จริงๆมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากนัก ตัวมันใหญ่กว่าพ่อแค่นิดเดียวเอง พ่อกบจึงสูดลมเข้าท้องตัวเอง ตัวของมันจึงพองและใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วจึงถามลูกกบว่า ตัวมันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า ลูกกบตอบว่า ตัวมันใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยฮะพ่อ พ่อกบเป่าลมเข้าท้องแล้วถามลูกชายอีกครั้ง ใหญ่แค่นี้พอไหม ลูกกบตอบว่า ยังฮะ ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกครับพ่อ พ่อกบได้ยินเช่นนั้นก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วตัวมันก็พองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วพูดกับลูกว่า พ่อมั่นใจว่าวัวตัวนั้นไม่มีทางใหญ่เท่า พูดยังไม่ทันจบ ร่างของมันก็ระเบิดทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่รู้จักประมาณตนและมีความประมาทย่อมนำไปสู่ความวิบัติ
สิงโตเจ้าป่าร้องคำรามเสียงดัง สิงโตเจ้าป่ามีเขี้ยวยาวดุดัน L I O N Lion Lion เป็นสัตว์กินเนื้อมีกรงเล็บแหลมคม ชอบอยู่เป็นฝูงออกล่าเหยื่อทุกวัน L I O N Lion Lion เจ้าลูกสิงโตน่ารักน่าชังใช่ไหม ตัวมันกินเก่งวิ่งเร็วเล่นซนกว่าใคร L I O N Lion Lion เจ้าลูกสิงโตสักวันตัวมันต้องใหญ่ ฝึกวิ่งฝึกล่าเพื่อเป็นเจ้าป่าเร็วไว L I O N Lion Lion.
อบอบอบเจ้ากบตัวใหญ่กบว่ายน้ำอยู่ในลำคลองอบอบอบเจ้ากบแลมองเพราะในคลองมีงูในรูอบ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 เพราะในคลองมีงูในรู อบอบอบเจ้ากบตัวเล็ก กบว่ายน้ำอยู่ในคูอบอบอบเจ้ากบแลดูเพราะในคูมีงูว่ายมาอบอบอบ อบอบอบเพราะในคูมีงูว่ายมา อบอบอบเจ้ากบทั้งสองกบมองแล้วกระโดดขึ้นไป อบอบอบเจ้ากบตัวใหญ่โดดขึ้นไปเหลือกบตัวเล็ก อบอบอบรีบไปรีบไป อบอบอบหนีไปหนีไป